ทำงานมาหลายปีแล้วไม่มีเงินเก็บ บางเดือนเดือนชนเดือนหรือรายจ่ายมากกว่ารายรับนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Little Buddy นะคะ วันนี้กวางจะมาแชร์เทคนิคการออมเงิน 100,000 บาทแรกในระยะเวลาอันสั้นนั่นเองนะคะ เพื่อนๆ นอกจากการแชร์การลดน้ำหนักแล้วนะคะ กวางก็ยังมีอีกหนึ่งประสบการณ์ที่อยากจะมาแชร์นั่นก็คือการเก็บเงิน 100,000 บาทแรกนั่นเอง ทุกคนเคยเป็นเหมือนกันไหมคะ คือเราเป็นหนึ่งในมนุษย์เงินเดือนเนาะ บางเดือนเดือนชนเดือนหรือรายจ่ายมากกว่ารายรับนั่นเองนะคะ ก็เลยกลับมาคิดทบทวนกับตัวเอง เฮ้ยเราทำอะไรอยู่ ทำไมเราถึงทำงานมาหลายปีแล้วไม่มีเงินเก็บเลยเนาะ กวางก็เลยลองทำวิธีนี้นะคะ แล้วก็ได้ผลสำเร็จกับตัวกวางเองเนาะ วันนี้ก็เลยจะมาแชร์ให้เพื่อนๆชาว Little Buddy ฟังนั่นเองค่ะ วิธีแรกที่กวางทำนะคะ นั่นก็คือการแบ่งสัดส่วนเงินของเรานั่นเองนะเพื่อนๆกวางขอแบ่งออกเป็น 50% เลยนะคะ 50-50 เท่าๆกันไปเลยเนาะกวางจะบอกว่ากวางมีทั้งหมด2บัญชีนะคะ บัญชีแรกก็คือบัญชีออมเงิน บัญชีที่2ก็คือบัญชีรายรับรายจ่าย ซึ่ง2บัญชีเนี้ยจะไม่เอามายุ่งเกี่ยวกันเลยเนาะส่วนเงินเข้ามานะคะ สมมุติเงินเข้ามา 20,000 บาทนะคะ กวางจะแบ่ง 10,000 บาทนะคะ เข้าบัญชีออมเงินไปเลยนะทุกคนและอีก 10,000 บาทนะคะ กวางก็จะเข้าบัญชีรายรับรายจ่ายของกวางนั่นเองนะ เพื่อที่ทำให้ไม่เกิดความสับสนในการใช้จ่ายในระหว่างเดือนนะทุกคน ถ้าเกิดบัญชีรายรับรายจ่ายเหลือเงินในบัญชีนั้นนะคะ กวางก็จะโอนทั้งหมดนะคะ เข้าสู่บัญชีออมเงินนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีที่2ที่กวางทำนะคะ นั่นก็คือการทำรายรับรายจ่ายนั่นเองนะเพื่อนๆ กวางจะบอกว่าวิธีนี้มีมายาวนาน แล้วก็หลายๆ คนบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดี และกวางได้ลองทำนะคะ กวางจะบอกว่ามันดีมากๆจริงๆนะทุกคน โดยเฉพาะ 6 เดือนแรกนะคะ ให้เราเขียนรายละเอียดลงไปนะคะ ว่าเราได้รายรับเท่าไหร่รายจ่ายเท่าไหร่นะคะ จะทำให้เรารู้ว่าเราหมดไปกับสิ่งไหนมากที่สุดเลยนะคะ ว่าเป็นของที่เราต้องการหรือว่าแค่สิ่งของที่เราอยากได้เท่านั้นนะทุกคนไม่ได้บอกว่าเราทำงานมาเหนื่อยเราจะไม่ให้ใช้เงินนะคะ แต่กวางกำลังจะบอกว่าให้อดเปรี้ยวไว้กินหวานนั่นเองนะเพื่อนๆจากที่เคยไปกินอาหารหรูๆทุกมื้อหรือว่าเที่ยวแพงๆนะคะ เราอาจจะลดลงมานิดนึงแล้วก็กินอาหารที่มันปานกลางแล้วก็สามารถกินได้ทุกๆมื้อด้วยเนาะแล้วก็เที่ยวให้แบบไม่แพงหรือหรูมากจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เรามีเงินเก็บมากขึ้นอีกด้วยเนาะ วิธีที่3นั่นก็คือการ plan ระยะยาวนั่นเองนะคะ กวางจะ plan ระยะยาวโดยการอิงมาจากการทำบันทึกรายรับรายจ่ายนั่นเองนะคะ จะทำให้รู้ว่าสิ่งของอันไหนที่เราใช้เป็นประจำแล้วก็ใช้ในจำนวนที่เยอะนะคะ อย่างเช่นตอนนี้นะคะ เกิดวิกฤตโควิด -19 นะทุกคนต้องใส่แมสเจลล้างมือแอลกอฮอล์ต่างๆนะคะ โดยเฉพาะแมสเนี่ยเราต้องใช้เป็นประจำเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นกวางก็จะใส่ตะกร้าในแอปช้อปปิ้งต่างๆไว้นะคะ ซึ่งตอนนี้ในแอปช้อปปิ้งต่างๆ มันจะมี การเซลล์เยอะมากๆ และการให้โค้ดส่วนลดเยอะมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น 7 7 8 8 11 11 12 12 นะคะ กวางก็จะใช้ช่วงนี้ในการที่มากรอกโค้ดส่วนลดนะคะ และได้ส่วนลดจากของต่างๆ ในปริมาณที่เราใช้อยู่แล้วอะทุกคน แล้วก็ได้ลดส่วนลดเข้าไปอีกเนี่ย มันก็จะได้ save เงินของเราไปได้ ถึงว่าจะไม่เยอะมากแต่พอรวมๆกันมองไประยะยาวนะคะ ก็เป็นเงินจำนวนหนึ่งที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยเนาะต่อมานั่นก็คือการใช้บัตรเครดิตนั่นเองนะคะ ทุกคน การใช้บัตรเครดิตก็มีหลายไลฟ์สไตล์ให้ทุกคนได้เลือกนะคะ เพื่อว่าให้เพื่อนๆมองว่าตัวเองเป็นคนชอบแบบไหนชอบเที่ยวชอบช้อปปิ้งหรือว่าเติมน้ำมันบ่อยกินอาหารบ่อยอะไรอย่างนี้นะคะ อย่างตัวกวางเองอ่ะเป็นคนชอบสายช้อปปิ้งแล้วก็กินอาหารบ่อยนะคะ กวางก็จะเลือกบัตรเครดิตที่เหมาะกับตัวกวางนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้ cashback เงินคืนนั่นเองนะเพื่อนๆ พอรวมกันใน 1 ปีนะคะ กวางได้ cashback เงินคืนค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะ และอย่างหนึ่งคือ point แต้มต่างๆนะคะ ของบัตรเครดิตก็นำมาเป็นส่วนลดได้อีกด้วย วิธีที่ 4 แล้วนะคะ นั่นก็คือการเลิกเดินห้างนั่นเองนะทุกคนกวางจะบอกว่าการเลิกเดินห้างเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยค่ะ เมื่อก่อนเสาร์อาทิตย์กวางชอบไปเดินห้างบ่อยมากๆ จากที่เคย plan ว่าจะไปซื้อของแค่1อย่าง2อย่างนะคะ ทุกคนแต่ไม่เคยเป็นไปอย่างนั้นเลยนะทุกคนซื้อมากกว่านั้นตลอดแล้วก็ได้ของที่ไม่จำเป็นกลับมาเยอะมากๆเลยนะคะ กวางก็จะแนะนำให้เพื่อนๆไปทำกิจกรรมที่เพื่อนๆชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำอาหารออกกำลังกายเลี้ยงสัตว์ หรือว่าวาดภาพนะคะ อย่างกวางชอบออกกำลังกายกับทำอาหารนะคะ ทุกคนเพราะว่าได้ทั้งสุขภาพนะคะ แล้วก็ร่างกายที่แข็งแรงนั่นเองนะเพื่อนๆไม่เสียเวลาเปล่าประโยชน์ไปด้วยนะคะ วิธีสุดท้ายที่กวางทำนะคะ นั่นก็คือการลงทุนนั่นเองนะคะ ทุกคนกวางจะเลือกลงทุนกับความรู้ของตัวเองนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหนังสือมาอ่าน หรือว่าการ take course เรียนออนไลน์ต่างๆ นั่นเองนะคะ อะไรที่เราอยากรู้นะคะ ก็เริ่มหาข้อมูลเลยทุกคนแล้วก็ฟังจากคนที่ประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็มากลั่นกรองดูนะ ว่าเราสามารถหยิบข้อไหนของเขามาใช้ได้บ้างนั่นเองนะคะ เมื่อเรามีโอกาสนะคะ เราก็จะสามารถลงทุนได้เลยนะคะ เมื่อเรามองเห็นเงินทุนที่เราลงไปนะคะ งอกเงยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเป็น passive income นะคะ ทุกคนเราจะมีความสุขมากๆเลย จากที่เราโกของเราตั้งไว้ 100,000 บาทนะคะ อาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้นะคะ เมื่อเราสะสมความรู้ของเราเข้าไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะได้ลดความเสี่ยงในการลงทุนนั่นเองนะคะ ทุกคนจาก 5 วิธีที่กวางทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะเพื่อนๆเพื่อนๆลองไปทำตามกันได้นะ หรือว่าใครที่มีเทคนิคต่างๆ อยากจะแชร์ประสบการณ์กับกวางนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยเนาะถ้าชอบคลิปวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กวางด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย